เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ ปัญจวีณิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ เป็นผู้เข็นรถไฟฟ้าพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช ตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระอาการ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นตามลำดับ เป็นที่พอใจของคณะแพทย์ และอยู่ระหว่างถวายการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูพระวรกาย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเสวยพระสุธารสที่ชั้น เจ็ด ห้องแพทย์แผนไทย อาคารโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ สถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช ซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้พัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลแห่งใหม่ หนึ่งในโครงการพัฒนาศิริราช สู่สถาบันการแพทย์ชั้นเลิศในเอเชียอาคเนย์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามโรงพยาบาลว่าปิยมหาราชการุณจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทอดพระเนตรพลับพลาประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ บริเวณหน้าสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช ซึ่งพลับพลาและพระบรมราชานุสาวรีย์นี้จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราช และพระราชทานชื่อโรงพยาบาลตามพระนามของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ที่ทรงสิ้นพระชนม์ขณะทรงพระเยาว์โดยพลับพลาดังกล่าวอยู่ระหว่างการขอพระราชทานนามอย่างเป็นทางการ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในพระอริยบททรงอุ้มสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์พระราชโอรสเป็นประติมากรรมรูปหล่อโลหะผสมขนาดใหญ่กว่าคนจริง หนึ่งจุดสองห้า เท่า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ลำลองแบบคอจีนประทับบนพระราชอาสน์เบือนพระพักไปทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์ทรงอาภรณ์ผ้านุ่งอย่างเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงสร้างโดยกลุ่มงานประติมากรรมสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนอกจากนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลยังจะสร้างสวนเฉลิมพระเกียรติและสวนสมุนไพรกว่า สองร้อย ชนิดพร้อมกับนำหัวจักรรถไฟเก่ามาตั้งไว้ใกล้พลับพลาเพื่อรำลึกถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งได้มอบที่ดินสร้างโรงพยาบาลศิริราช และจะได้ดำเนินการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ที่ชั้นใต้ดินของพลับพลาด้วยคาดว่าพลับพลาแห่งนี้จะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้และจะกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชและพลับพลาในกลางเดือนธันวาคมนี้จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าศาลาศิริราชร้อยปีทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรต้นสีตรังที่ทรงปลูกเมื่อวันที่หกสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินผ่านประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จมายังศาลาศิริราชร้อยปีทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับยังชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา